นี่คือบริเวณแม่น้ำโขง ที่แก่งกะเบา จังหวัดมุกดาหารนะครับ น้ำก็ยังคงเยอะอยู่นะครับ เกาะแก่งก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะทุกคน แต่อากาศดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะ นี่ครับ อากาศดีนะฮะ ก็เหมาะแก่การตัดสินใจที่จะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แล้วก็ เดินทางนะครับ ออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตรงแก่งกระเบาเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำลงเยอะๆนะจะพบเกาะแก่งขึ้นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เนี่ยจะขึ้นเป็นดอนหินแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย แบบนี้นะครับ แต่วันนี้น้ำยังเยอะอยู่นะครับ ก็เพิ่งผ่านฤดูฝนไปนะครับ เข้า สู่ช่วงฤดูหนาวครับ เกาะแก่ง